โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะครับในเรื่องของในหัวข้อความสัมพันธ์แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องของโดเมนแล้วก็ range นะครับโดเมนแล้วก็ range โดเมนเนี่ยใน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 ทางคณิตศาสตร์เขาจะเรียกว่าสมาชิกตัวหน้านะสมาชิกตัวหน้านะครับ ส่วน range เนี่ยเราจะเรียกว่าสมาชิกตัวหลังโอเคไหมสมาชิกตัวหลัง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการดูโดเมน range ก็คือมันเป็นคู่อันดับถูกไหมคู่อันดับก็คือสมมติว่าเราเขาจะเขียนในเรื่องของคู่อันดับ x y นะครับคู่อันดับ x y ก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้ที่เป็น x y แต่ว่าเวลาเราเขียนเป็นคู่อันดับเนี่ยก็ตัวหน้านะครับเราจะเรียกว่าโดเมนส่วนตัวหลังเนี่ยเราจะเรียกว่า range นะครับง่ายๆโอเคนะเพราะฉะนั้นเองหลักการก็มีอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างนะครับการหาโดเมนและ range ถ้าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยให้มาแบบนี้จะง่าย ถ้าโจทย์ให้มาเป็นแบบคู่อันดับเลยนะครับ เช่น r เท่ากับคู่อันดับ หนึ่ง a สอง b สาม c แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดเมนนะครับโดเมนโดเมนเราจะใช้ตัวย่อนะครับ เราใช้ตัวย่อว่า D D คือย่อมาจากโดเมนนะครับโดเมนก็คือนี่โดเมนนะครับโดเมนส่วน range ก็ range นะครับแบบนี้ อันนี้คืออเขียนเต็มนะครับ แต่ถ้าเราเขียนย่อก็จะเป็น D D F แล้วก็ R F แบบนี้ D D ก็ย่อมาจากโดเมน F ก็คือฟังก์ชันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้โจทย์มาในลักษณะนี้เราก็เห็นอ่ะ R ใช่ไหมโดเมนก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวหน้าใช่ไหมครับสมาชิกตัวหน้าเซตของตัวหน้ามีอะไรบ้าง ตัวหน้าก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมก็เขียนลงไป หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ง่ายเลย ถ้าเขาให้มาเป็นคู่อันดับแบบนี้ก็ง่ายมาก range ก็คือตัวหลังตัวหลังก็จะมีนะครับ A B C ใช่ไหมอันนี้ก็ง่าย ก็เขียนไป A B C ง่ายมาก อย่างนี้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นเองก็ถ้าเขาให้มาเป็นตัวตัวเลขนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นคู่อันดับมันก็ง่ายนะครับ ง่ายในการหาหาค่าเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง ถ้าโจทย์ให้มาในลักษณะไม่ใช่คู่อันดับล่ะนะครับ เช่น r เท่ากับ เซตของ คู่อันดับ x y นะครับโดยที่ y มีค่าเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง แบบนี้ เราจะตอบยังไง มันไม่ได้เหมือนแล้วนะ มันไม่ได้เหมือนกันกับไอ้ตัวนี้นะนะไอ้ตัวนี้คือมันเป็นคู่อันดับ มันสามารถมองตัวหน้ากับตัวหลังได้ใช่ไหมมองได้ง่ายๆเลยตัวหน้ากับตัวหลังแต่เผอิญว่าตัวนี้มันไม่ได้ให้เป็นคู่อันดับมันให้เป็นอะไรแบบบอกเงื่อนไข เพราะฉะนั้นหลักการให้เรียนจำอย่างนี้นะครับว่า ถ้า ถ้ามันไม่ได้ ไม่ได้เป็นคู่อันดับโทษที ถ้ามันไม่ได้เป็นคู่อันดับโอเคไหมไม่ได้เป็นคู่อันดับ ให้เราใช้หลักการนี้คือนะครับ การหาโดเมน กูเขียนไว้ข้างๆนี้นะ กูเขียนไว้ข้างๆนี้ โดเมนเนี่ย นะครับ ให้เรียนจัดรูป จัดสมการ นะครับ ให้ อยู่ ในรูป y เท่ากับจืดๆอะไรก็ได้ นะครับแล้ว ดูค่า x โอเคนะอันนี้เรายังงงๆอยู่ไม่เป็นไรอันนี้เอาหลักการก่อน จัดสมการโดเมนนะครับจัดสมการให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับจืดๆอะไรก็ว่าแล้วแต่ที่เราจัดรูปแล้วก็ดูค่า x ส่วน ค่า range นะครับก็คือจัดสมการ ให้อยู่ใน รูป x เท่ากับจืดๆๆอะไรไม่รู้แล้ว ดูค่า y โอเคไหมครับอันนี้คือหลักการ นี่คือหลักการ เพราะฉะนั้นเราก็มาดู โดเมน ใช่ไหม โดเมนก็คือโดเมนจัดให้อยู่รูป y เท่ากับ y เท่ากับ x อย่างแล้วก็ดูค่า x y เท่ากับเห็นไหม y เท่ากับยังตัวนี้คือเราไม่ต้องจัดแล้วเพราะว่าโจทย์ให้มาก็คือ y เท่ากับแล้วเพราะฉะนั้น y เท่ากับปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อให้ดูแล้วก็ดูค่า x คำว่าดูค่า x หมายความว่าเวลาเราหาค่า โดเมนและฟังก์ชันนี่หมายความว่าถ้าเราจะหาเลขอะไรเลขอะไรก็แล้วแต่ ที่เอามาแทนในสมการเนี่ย ก็คือแทนใน x เนี่ย ถูกไหมครับ ว่าเขาให้ดูค่า x นักเรียนดูสังเกตดูว่ามีเลขอะไรไหมที่ สามารถแทนในค่า x ได้ แทนค่า x แล้วหาค่า y ได้ หมายความว่า y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง สมมติว่าครูสมมุติเราก็ลองสมมุติดูว่าเราแทน แทนค่า x ด้วยเลขอะไรก็ได้แล้วทำให้หาค่า y ได้ อันนี้ก็คือหลักการ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูปุ๊บถ้าเราแทน x ด้วยหนึ่งล่ะ ใช่ไหมก็คือหนึ่งคูณสองได้ สองบวกหนึ่ง ถ้า x เป็นหนึ่ง y ก็เป็นอะไรครับ y ก็เป็นสามเพราะว่าสองคูณหนึ่งได้สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม แสดงว่าค่า x ก็แทนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากรูปแบบสมการแสดงว่าค่า x เนี่ยสามารถแทนเลขอะไรก็ได้ แทนเลขอะไรก็ได้แล้วก็ค่า x ก็สามารถหาค่าได้เหมือนกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้น x เนี่ยไม่มีขอบเขตเลย หมายความว่าสามารถแทนเลขอะไรก็ได้ คำว่าเลขอะไรก็ได้เนี่ยฟังดีๆเลขอะไรก็ได้ เลข อะไร ก็ได้เนี่ย เขาเรียกว่าจำนวนจริง ซึ่งตัวย่อเนี่ยคือ R คือ real จำนวนจริง real number จำได้ไหม จำนวนจริง real real เม็ดลิกอ่ะ คือถ้าเราดูฟุตบอลเราจะรู้ว่า real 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 ก็คือจริง นะครับ R E A L number นี่ real number real แปลว่าจริงจริง เพราะฉะนั้นเลขอะไรก็ได้เลขใดๆก็ได้เขาเรียกว่าจำนวนจริงเขาจะใช้ตัวย่อว่า R เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ x เห็นไหมครับจัดในรูโดเมนของเราเนี่ยก็คือ x เพราะฉะนั้น x เป็นเลขอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นโดเมนของเราก็คือจำนวนจริงก็คือแทน r หมายความว่าแทนเลขอะไรก็ได้เข้าไปอยู่ใน x อันนี้คือหลักการ ถ้าเราไม่เข้าใจ นะครับในรอบแรกย้อนกลับมาฟังคำพูดที่ครูพูดย้ำอีกหนึ่งว่า อะไรคือ x อะไรคือโดเมนอะไรคือ range อะไรคือ y อะไรคือจำนวนจริงจำนวนจริงความหมายของจำนวนจริงคืออะไร การหาค่าหลักการ นะครับ ครูไม่อยากให้นักเรียนเหมือนกับว่า ฟังรอบเดียวไม่เข้าใจแล้วก็ไม่พยายามแล้วก็รอรอบเพื่อนอย่างเงี้ยคือ คือครู ครูคิดว่ามันมัน มันง่ายไปสำหรับชีวิตเรา ของการเรียนรู้ในในยุคสมัยใหม่นี้ นะครับเพราะฉะนั้น ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้ด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองอะไรไม่เข้าใจ นะครับฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามครู อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะว่าการเรียนสมัยใหม่นี้คือเป็น คือถ้าเราเป็นคนที่ฝึกการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เนี่ย ในอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เปรียบคนอื่น มากกว่าการที่เรานั่งรอ ให้ครูเนี่ยมาป้อนอาหารป้อนความรู้ให้อันนี้คือเป็นทักษะการ การเรียนสมัยเก่าแล้ว ซึ่งมันใช้ไม่ได้ สำหรับในอนาคตข้างหน้า นะครับ ตั้งแต่ยุคนี้เป็นต้นไปอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าคือนักเรียนจะต้องเป็นศูนย์กลางหมายว่านักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองครูเป็นผู้แค่ผู้ชี้แนะอธิบายแนวคิดหลักการอะไรต่างๆที่นักเรียนไม่เข้าใจ อันนั้นต่างหาก นะครับ ทีนี้เรามาต่อ บนเสร็จแล้วก็มาต่อ นะครับ ทีนี้เราได้โดเมนแล้วทีนี้ range ล่ะ range ก็บอกอยู่แล้วว่าให้จัดรูปเห็นไหมครับต้องจัดรูปก่อน จัดรูปให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับตัวนี้มันเป็น y เท่ากับ ใช่ไหม มันเป็น y เท่ากับมันยังไม่ได้อยู่ในรูปของ เอ่อ x เท่ากับนี้เราก็ต้องมาย้ายข้าง อันนี้ครูขออนุญาตลบออก เนาะเพราะว่าอันนี้ก็ ถ้าทำไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันว่ามีหลักการยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ เมื่อมัน อ่าเป็นในลักษณะ ทีนี้ เป็นในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเองหา range ก็คือเราก็ต้องย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ ถูกไหมหา เนี่ย range เนี่ยก็คือต้องย้ายข้างให้อยู่ในรูป x ใช่ไหม จัดรูปสมการจัดรูปสมการ ให้อยู่ในรูป x เท่ากับ แต่ตอนนี้สมการเรามันเป็นอะไรครับ เป็น y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง แล้วเราก็ต้องจัดรูปให้อยู่ใน x เท่ากับ หมายความว่าให้ทำไงก็ได้ให้ให้ x อยู่ตัวเดียวโดดๆอะประมาณนี้ แล้วเราก็ย้ายข้างนะครับ ก็ย้ายหนึ่งก่อน ก็กลายเป็น y ลบหนึ่งเท่ากับ สอง x จากนั้นเราต้องการหา x เราก็ย้ายสองหนี จากคูณก็ย้ายมาเป็นหารแบบนี้ นะครับ เนี่ยเราได้ x ละเห็นไหม x เท่ากับเห็นไหม x เท่ากับ มันจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาก็ได้แล้วแต่ แต่ขอให้มันอยู่คนเดียว อยู่ตัวเดียวโดดๆก็คือ x เพราะฉะนั้นเราก็มาดู ดังนั้นเองพอย้ายข้างแล้วให้ดูอะไรครับ ให้ดู y ใช่ไหม อ่า ให้ดู y เพราะว่า range ก็คือให้ดู y ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าดู y เสร็จแล้วเราก็เอามาดู อ่ะดู y ดังนั้นเราก็มาดูว่าเออค่าค่าของ y เนี่ยมีอะไรได้บ้าง เราก็สามารถที่แทนค่า y ได้ทั้งหมด เห็นไหม แล้วเราดูปุ๊บ อ่ะ เออ เฮ้ย y ก็สามารถแทนได้ทั้งหมด ทุกตัวทุกเลข เลขอะไรก็ได้ แทน y เลขอะไรก็ได้ แล้วหาค่า x ได้ แทนเข้าไปปุ๊บก็แทนค่าแล้วก็หารออกมา ก็หาค่า x ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเลขอะไรก็ได้ แทนเลขอะไรก็ได้ เขาเรียกว่า จำนวน จำนวนจริง ถูกไหมก็จำนวนจริงก็คือ r ก็ range ก็คือ r นี่ โอเคไหมครับ ต่อมา ตัวอย่างหนึ่ง มันจะค่อยๆ เอ่อเพิ่ม ระดับความยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนักเรียนก็ต้องพยายามตั้งใจนิดนึง ต่อมา r เท่ากับ เซตของ คู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับหนึ่งส่วน x ลบสอง เห็นไหมหนึ่งส่วน x ลบสอง เพราะฉะนั้นโดเมนอ๋อเราก็รู้แล้วว่าโดเมน โดเมนก็คือ y เท่ากับ ใช่ไหม y เท่ากับอันนี้ y เท่ากับแล้ว ใช่ไหมครับ y เท่ากับแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ดูแต่ประเด็นมันอยู่ว่าข้อนี้ไม่เหมือนตัวนี้เป็นเศษส่วน เพราะฉะนั้นหลักการหาเศษส่วนก็คือถ้าเป็นการถ้าเป็นเลขเศษส่วนส่วนตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์เช่นหนึ่งส่วน x ลบสอง นะครับเพราะฉะนั้นตัวส่วนตัวนี้ตัวข้างล่างเนี่ยจะต้องไม่เป็นศูนย์ ทำไมเหตุผลต้องไม่เป็นศูนย์เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์แล้วมันจะหาค่าไม่ได้ นี่คือเงื่อนไข มันไม่นิยามมันหาค่าไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คือตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ก็คือตัวล่างเนี่ยห้ามเป็นศูนย์เพราะถ้าเป็นศูนย์เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ในที่นี้ก็คืออะไร หาโดเมนก็ไม่ได้ หา range ก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า อ๋อ เงื่อนไขที่ข้อยกเว้นที่ทำให้เป็นศูนย์คืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวส่วนเนี่ย ก็คือ x ลบสองเนี่ยมาหา เพราะว่าให้มันยกเว้นก็คือต้องไม่เท่ากับ ต้องไม่เท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวส่วนมา x ลบสองต้องไม่เท่ากับศูนย์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ อันนี้คือครูหาโดเมนนะ โดเมนก็คือ y เท่ากับงั้นเราก็ y เท่ากับก็คือ เห็นไหมครับ ก็หาค่า ก็หาค่า x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาดู เพราะฉะนั้น x ลบสองเท่ากับศูนย์ใช่ไหม x ลบสองเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเองเอาไม่เท่ากับศูนย์ไม่ใช่เท่ากับศูนย์ x ลบสองไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเราก็ดูย้ายข้าง x ถูกไหมครับ ย้ายสองมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x ไม่เท่ากับสอง x ต้องไม่เท่ากับสองเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราแทนเข้าไปถูกไหมครับ x ต้องไม่เท่ากับสองหมายว่าถ้าเราแทน x เท่ากับสองเข้าไปก็ x ลบสองแทน x เนี่ยเข้ากับสอง สองลบสองก็เป็นศูนย์เห็นไหมเขาบอกว่าต้องไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นเองเลขที่ทำให้ตัวส่วนข้างล่างเป็นศูนย์ก็คือสองซึ่งมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเองโดเมนตัวนี้นะครับโดเมนคำตอบนี้โดเมนก็คือเซตของ x x เป็นเลขอะไรก็ได้ยกเว้นศูนย์ถูกต้องไหมเพราะเราแทนอะไรก็ก็ได้แทนเลขอะไรเข้าเข้าไปใน x ก็ได้เนี่ยแทนเลขอะไรอะไรก็ได้เข้าไปใน x ก็สามารถหาค่า y ได้ถูกต้องไหมแต่มันมีตัวหนึ่งที่ไม่สามารถแทนได้ก็คือสองเพราะว่าถ้าแทนแล้วมันเป็นศูนย์พอส่วนเป็นศูนย์ปุ๊บมันหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้น x ก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้นี่ไงเป็นสมาชิกของจำนวนจริงถูกต้องไหม x เป็นเลขอะไรก็ได้โดยที่อะไรครับ x เนี่ยต้องไม่เท่ากับสองแบบนี้วิธีการโอเคไหมอันนี้คือหลักการนะเพราะว่าหาค่า y ใช่ไหมหาค่า y หาค่า y คืออะไรครับอ๋อไม่ใช่หาค่า y หาโดเมนหาโดเมนจะต้องย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับถูกต้องไหม y เท่ากับแต่ถ้าหา range ก็คืออะไรครับหา range ก็คือต้องย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับแล้วหาค่า y ถูกต้องไหม อ่ะเพราะฉะนั้น หลักการก็คือ ย้ายข้างแล้วตัวแรกถูกไหมครับโดเมนย้ายข้าง y เท่ากับ หาค่า x ส่วน range ก็คือย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับแล้วหา y โดเมน ย้ายให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับจุดๆๆแล้วหา x เห็นไหมก็ x ตัวหน้าไงเห็นไหม x คือตัวหน้านี่คู่อันดับ x y นี่ไง x คือตัวหน้า y คือตัวหลัง x เห็นไหมครับคือตัวหน้าก็คือหาโดเมนนี่ไง y คือตัวหลังเห็นไหม y คือตัวหลัง y คือตัวหลังก็คือหา range ไง งั้นเราก็ต้องย้ายข้าง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้เรามาดู โด หา range นะครับหา range เพราะนั้นเองจากสมการถูกไหมสมการมัน อยู่ในรูปของ y เท่ากับหนึ่งส่วนเอ่อ x ลบสอง หา range ก็คือให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับใช่ไหมเราก็ต้องจัดรูป ก็คือย้ายข้างก็กลายเป็น y คูณกับ x ลบสองเท่ากับหนึ่ง คือ ทักษะการย้ายข้างนี่ก็คือเราต้องเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายข้างสมการ ใช่ไหมครับ ในตั้งแต่ในระดับม.ต้นแล้ว เพราะเพราะฉะนั้น เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการย้ายข้างอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปหาดูย้อนดูใน YouTube ดูอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ นะครับในเรื่องของสมการการหาค่าสมการ เพื่อเราจะเข้าใจทฤษฎีการ การจัดรูปสมการ อย่างนี้คือคือหลักการการเรียนรู้ด้วยตัวเองหมายว่าเออถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้พื้นฐานเราเราไม่ดีเรื่องนี้อะไรเงี้ยนักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปดู YouTube อะไรต่างๆในระดับม.ต้นเกี่ยวกับเรื่องของสมการ มันก็ทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนี่คือการเรียนรู้ใน ใน ในยุคใหม่อ่ะนักเรียน นะ ในยุคใหม่เพราะนั้นเราเราต้องศึกษาความรู้หาความรู้ด้วยตัวเองนี่นี่คือ นี่นี่นี่คือ วิถีที่การศึกษาเรามันต้อง มันต้องเปลี่ยนการเรียนรู้เราต้องเปลี่ยนนะในโลกนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะลำบากมาก นะครับในอนาคตข้างหน้า เนาะ อันนี้ก็ก็ฝากนักเรียนไว้นะครับ ทีนี้ เราก็มาหาค่าย้ายข้างให้อยู่ในรูปของ x งั้นเราก็คูณ y เข้าไปในวงเล็บก็กลายเป็น y คูณ x ลบ สอง วาย เท่ากับหนึ่ง นะครับนั้นย้ายข้างหา x ให้อยู่ในรูปของ x ตัวเดียวใช่ไหมแล้วก็ ย้ายตัวนี้ไปจากลบก็กลายเป็นบวกก็กลายเป็น y x เท่ากับ อ๋อหนึ่งบวก สองวาย นะก็จัดรูปใหม่ก็ได้ก็เอาตัวแปรขึ้นมาก็ ย้ายสลับนี้นะครับ ก็เอา หนึ่งไว้ข้างหน้าอย่างนี้ จากนั้นตัวนี้ หาค่า x y คูณอยู่ก็ย้ายข้าง ถูกไหมครับ จากคูณก็กลายเป็นหาร อย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้น เรารู้อยู่แล้วว่าตัวส่วนต้องห้ามเป็นศูนย์ใช่ไหมก็คือ y y ต้องไม่เท่ากับศูนย์ก็คือตัวนี้ไม่ต้องย้ายข้างอะไรก็คือ y เป็นได้ทุกตัวถูกไหมครับ ยกเว้นศูนย์ ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับ ก็คำตอบก็คือ สมาชิกก็คือ range ก็คือ y ก็คือหา y ไง ที่ เป็นได้ทุกตัวก็คือเป็นสมาชิกของจำนวนจริงก็คือเป็นได้ทุกตัว โดยที่ y ต้องไม่เท่ากับศูนย์ แบบนี้ นะครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเขา ทบทวนดีๆนะครับ ดูดีๆ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ครู ที่ครูสอนวันนี้นะครับ เพื่อ เพื่อมันจะง่ายกว่าการเรียนรู้ของเราเนาะอันนี้แล้วมันมีตัวอย่างอีกอีกอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ชั่วโมงเอาไว้สัปดาห์หน้า เพราะว่าถ้าให้นักเรียนไปเยอะเนี่ยนักเรียนจะไม่เข้าใจ เอาเอาแค่สามตัวอย่างนี้ให้เข้าใจก่อน นะครับ เอาแค่สามตัวอย่างนี้ให้เข้าใจก่อน แล้วทำแบบฝึกหัดส่งครูเนาะ โอเค